ครับจากครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำคลิปนะครับแนะนำการดูแลโซ่ด้วยตัวสเปรย์หล่อลื่นโซ่และสเปรย์ล้างโซ่ของ ดี เอ ดี นะครับครั้งนี้เนี่ยผมจะมาต่อครับผม ว่ามีวิธีการยังไงครับผมที่จะดูแลรักษา plate โซ่นะครับไม่ให้มันขึ้นสนิมเพราะว่าเวลาที่เราหยอดโซ่เนี่ย คือเราจะดูแลแต่ในช่วง roller นะครับเพื่อให้น้ำมันมันแทรกเข้าไปในใน pin นะฮะแต่คราวนี้เนี่ยพอหลายๆคนทำตามเนี่ยแล้ว ไม่รู้ว่าวิธีการรักษาตัว plate หรือว่าด้านข้างเนี่ยดูแลยังไงให้มันไม่มีสนิมเกิดขึ้นนะครับมันมีเทคนิคง่ายๆครับ มีแค่สองอย่างนี้ฮะสเปรย์จาระบีขาวนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับผมเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับสองอย่างนี้นะฮะ คือตัวเนี้ยมันดีอย่างคือว่ามันเอ่อมันจะทำให้ยึดเกาะได้ดีนะครับตัวสเปรย์จาระบีขาวส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะไม่แห้งช้านะครับถ้าเกิดเราฉีดแต่สเปรย์เนี่ยเนี่ยพอมันแห้งปุ๊บมันก็จะติดที่ผิวนะครับแล้วก็มีฝุ่นมีอะไรมาเกาะเนี่ยค่อนข้างจะสกปรกแล้วก็อยู่ได้ไม่นานนะครับพอมีน้ำมันตัวนี้มาช่วยผสมเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการทำครับ นี่ครับวิธีการทำง่ายๆนะฮะ ก็ ขวดอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับแล้วก็อัดลงมานะครับ ให้เป็นน้ำอย่างนี้เลย ฮะ ไม่ต้องกลัวเปลืองครับขวดไม่กี่บาทนะครับแล้วก็ ตัวนี้ครับลงไปเลยนะฮะ ลงไปปั๊บ ผสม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 อย่างนี้นะครับ เอาแบบว่าข้นพอประมาณนะครับไม่ต้องให้มัน เหลวมากนะครับเพราะเหลวมากเนี่ย มันก็จะ แห้งไว ครับ นี่ครับจากนั้นครับผมนี่จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็แปรงสีฟันเก่าๆครับผม นี่ครับป้ายไปเลย แค่นี้ฮะ ป้ายทั้งสองข้างนะครับผม ทั้งด้านนอกด้านในนะครับ อย่าลืมทาทั้งสองข้างครับอันนี้ทา ข้างเดียวก่อนทาให้ดูก่อน ครับโอเคเป็นไงบ้างผมก็วิธีการง่ายๆนะครับอย่างที่ผมได้ทำให้ดูนะฮะก็หวังว่าทุกคนครับก็จะนำไปใช้กับรถตัวเองนะครับแล้วก็ มันก็จะอยู่ได้นานนะครับทั้งน้ำมันที่เราหยอดโซ่เข้าไปนะครับตัวจาระบีนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เราเคลือบเพลทครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆอย่างนี้เนี่ยฮะเริ่มแห้งก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับมันก็จะเกาะผิวลักษณะนี้ครับ และอยู่อย่างเงี้ยมันจะชุ่มๆอย่างเงี้ยตลอดนะครับมันก็จะไม่แห้งด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะดูแล โซ่เราได้ดีแล้วก็ทำได้บ่อยขนาดไหนวันนี้ ฝากไว้แค่นี้ผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับโซ่ของเราจะได้อยู่ได้นานขึ้นวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ